เปิดแล้วอีสานซีรีย์พิดโลก ร้านส้มตำติดแอร์ที่มีแต่ของแซ่บนึกถึงของแซ่บก็เลยต้องตรงมาที่นี่ พิกัดร้านตั้งอยู่บนถนนธรรมบูชา เลยปั๊มปตทวัดธรรมจักรอำเภอเมืองพิษณุโลกไปเพียง 800 เมตร นั่งทานในห้องปรับอากาศเย็นสบาย รวมทุกเมนูอีสานที่คนรักความนัว แบบไม่ต้องใส่ผงนัว ต้องยกนิ้วให้ เมนูอบโอ่งที่มีทั้งหมูทั้งปลา หรือจะไก่อบโอ่งก็เป็นเมนูขายดี ไก่อบโอ่งเนื้อนุ่มหนังแห้งกรอบ จิ้มน้ำจิ้มสูตรมะขามเปรี้ยวหวานกำลังดีตำหลวงพระบาง เมนูนี้ก็ห้ามพลาดมะละกอชิ้นบางๆ น้ำปลาร้าหอมนัว เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวปุ้นตำไหลบัวกุ้งสดตัวโตโต เนื้อเด้งๆ สดใหม่ น้ำปลาร้าถูกใจแซ่บซีต้มแซ่บซี่โครงอ่อนก็แซ่บแซ่บน้ำข้นๆรสชาติมันจี๊ดถูกใจ ยำไก่เวียดนาม หาทานยากใช้เนื้ออกไก่ฉีกยำกับผักสดและน้ำยำสไตล์เวียดนาม ตามสูตรอีสานซีรีส์ตำไทยไข่เค็ม จานนี้ก็แซ่บแซ่บรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัว กุ้งแห้งตัวเบ้อเร่ออีหลี จะลาบปลาหรือลาบเป็ดก็เลือกไม่ถูกจัดมาเลยทั้งคู่ ปรุงกันมาแบบไม่หวงเครื่องหวงของเสิร์ฟมาแบบเต็มจานงำแซ่บอีหลี ปีกไก่ทอดเด็กๆชอบชิ้นโต เนื้ออวบๆทอดมากรอบกรอบปิดท้ายที่คอหมูย่างจิ้มแจ่วเนื้อนุ่มมันนิดๆขอเวลาแป๊บ เรียบร้อย ร้านเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม